ปิ้งไก่เฮาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กาดไปกินกับนำพี่น้อง
สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้หั้นสิเฮ็ดเมนูลาบไก่เนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮากะล้างไก่อนามัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ไก่เฮากะอยู่นี่ นี่ไก่ตัวใหญ่ๆ เลยแบบนี้เนาะพี่น้อง นี่ <laughs> ไก่ใหญ่แท้ใหญ่ว่าเนาะ เฮากะล้างอนามัยเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เฮากะสิมาตัดไก่เนาะ สิมาตัดไก่เป็นครึ่ง แล้วก็สิมาหั่นๆ แล้วก็สิไปปิ้งเนาะ สิอันปิ้งแล้วจึงสิมาลาบพี่น้อง มันยังค่อยหอมดีเนาะ เฮาก็สิเริ่มเฮ็ดกันเลยพี่น้อง <laughs> ไก่ใหญ่เนาะ ไก่พันธุ์หั่นล่ะ แต่ว่าไก่ตัวนี้มันสิบ่มันหลายปานใดพี่น้อง มันสิแบบว่า มันมีซี้นหลายหั้นนะ จริงแล้วเฮาเฮ็ดครึ่งหนึ่งก็ต้องแห้งกินแล้ว ตัวใหญ่นะพี่น้อง แล้วสิลาบเอา ก็ซื้อเครื่องในมาต่างหากแน่เนาะ ก็สิเอาลาบอันใส่กับเครื่องในนำเนาะพี่น้อง ซื้อเครื่องในมาใส่เครื่องในแตะหนึ่งโลด เพราะว่าเวลากินให้มันยำกรุบๆ เครื่องในนำหั้นนะ มันจั่งค่อยแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันเลย วิธีเฮ็ดลาบเฮาเนาะ เฮาก็สิควัก หั่นๆๆ เพราะว่าอันไก่อันนี้มันตัวใหญ่พี่น้อง ต้องหั่นสิให้มันเป็นชิ้นๆ เนาะ มันจั่งค่อยสิสุกไวว่าซั่นซะ อันนั้นบ่หั่นนี่ โอ้ย นานสุก มันหนานะ มันนี่มันมาองมันนะ หนาแท้หนาวาวก็เลยสิมาหั่นๆ ก่อนเนาะพี่น้อง หั่นนั่น เอาแต่ซี้นมันเนาะ เอาแต่ซี้นมันนะ ตั้ง เอาดูกออกแล้วก็เอาซี้นมันปิ้งเฮ็ดลาบเนาะ ดูกนี่แหละก็ เฮาอยากเฮ็ดแกง เฮาอยากเฮ็ดแกงเฮ็ดหยังก็เฮ็ด ว่าสิแกงส้มเนาะพี่น้อง ว่าสิแกงส้มจักหน่อยเนาะ พอได้ซดน้ำนิดนึงหั้นนะ แล้วก็สิเอาไปตอนมาแบบนี้ล่ะ ก็สิมาหั่นกันเลย <laughs> อะ โอ้ ดูกมันปากมือ สิเฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้องนี่ เฮ็ดแบบนี้แล้วก็ไปปิ้งเนาะ ไปปิ้งมันจั่งค่อยแห้มไว จั่งสุกไวเนาะ สิหั่นไปเรื่อยๆ เนาะ
มื้อนี้โสกันกับหมู่ว่าอยากกินลาบไก่เนาะพี่น้อง ก็เลยว่าได้เอาไก่ที่ว่าซื้อมาแต่มื้อนั้นใส่ซองแข็งไว้ออกมาละลาย แล้วก็สิมาเกียมเฮ็ดลาบกันพี่น้องเนาะ อนามัยแล้วก็มาปาดเลือให้มัน บางข้างแน่เพราะว่าน่ะไปปิ้งมันจั่งค่อยสิสุกไวเนาะ การเฮ็ดลาบไก่นี่ก็แสงสุรีสิมักปิ้งหลายกว่าพี่น้องมันจั่งสิบ่คาวเนาะ ก็สิปิ้งเอาเกลือทาใส่หน่อยหนึ่งแล้วก็สิไปทำการปิ้งเนาะแต่ว่าก่อนปิ้งนี่เราต้องลืบเอากระดูกเอาหยังออก ประมาณใดประมาณหนึ่งเนาะสาเหตุที่ลืบเอากระดูกออกก็อยากเอากระดูกมันไปเฮ็ดต้มส้มนำเนาะพี่น้อง เพราะว่าเวลาเฮ็ดลาบแล้วก็อยากซดน้ำซดหยังเนาะก็สิมีต้มส้มไปนำประมาณนี้เนาะพี่น้องสิตอนแกงไปนำพร้อม ไก่พันธุ์รุ่นนี้มันสิมีซี้นหลายพี่น้อง ซี้นมันสิหนาๆเนาะแต่ว่าน้ำมันก็บ่หลายปานใดเนาะมีเล็กน้อยเราก็สิลืบน้ำมันถิ้มเบิด เพราะว่าเราบ่เวลาอันเฮ็ดลาบมันจั่งค่อยสิบ่มันปานใดเนาะมันหลายก็ <laughs> กินบ่แซ่บเนาะบางคนมักมันก็บ่เป็นหยังเนาะ วันนี้เราก็สิมาเกียมปิ้งกันเลยเนาะปิ้งนี่เราก็สิมาปิ้งใส่ โอเว่นเตาอบ ไม่ เตาอบแบบนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่านะ ว่าสิปิ้งใส่นอกมันคือว่าสิเป็นการยุ่งยากเนาะก็มีเตาบาร์บีคิวเพิ่นอยู่นอกอยู่แต่ว่า คิดว่าปิ้งอยู่ในดีกว่าเนาะพี่น้องก็เลยว่าปิ้งใส่นี่เลยเนาะซี้นมันก็หลายๆเด้พี่น้อง ไก่อันนี้นะตัวเดียวมีได้ซี้นบักหลายเนาะ
หลังจาก
แล้วก็ปิ้งไก่แล้วเราก็สิมาปิ้งไตไก่นำเนาะพี่น้องเราก็สิใส่ไอพลายแนวนี้ ปิ้งอยู่นี่เนาะ ตัวไตไก่มันเนาะ ก็ แซ่บพี่น้องใส่ไตไก่หลายๆนี่แซ่บแสงสุรีมักเวลาเรายำกรุบๆกรุบๆเนาะคักหลายเนาะเราก็สิใส่บลอยคือกันแล้ว มาเบิ่งกันเลยว่าตอนสุกนี่ ซี้นไก่ที่เราปิ้งอยู่เว้นเราก็ได้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะมันก็แห้มได้พอประมาณแล้วหอมห่วยๆตอนนี้พี่น้อง เห็นบ่น้ำมันน้ำหยังมันก็สิไหลออกเนาะเราก็คีบเอาแต่ซี้นแล้วเนาะก็แล้ว มาเกี่ยมซอยกันเนาะพี่น้องนี่เป็นตาแซ่บบ่ปิ้งไก่เฮา <laughs> พี่น้องลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อลาบไก่ที่แบบสูตรแสงสุรีนี่เนาะเฮาปิ้งก่อนแล้วบัดนั้นเฮาจั่งมาซอยเฮ็ดลาบเนาะ เพราะว่า มันสิหอมเด้พี่น้องหอมแน่แล้วมันก็สิมีอัน แบบว่ากรอบๆไปนำหั้นนะ แสงสุรีสิมักปิ้งหลายกว่าต้มหรือว่า คั่วเนาะพี่น้องคั่วหัวคั่วก็หอม แบบประมาณหนึ่งเนาะแต่ว่าปิ้งนี่มันลักษณะคือว่า มันหอมแล้วก็น้ำมันมันก็ไหลออกนะ <laughs> เห็นพอพี่น้องเหลืองอ้อยห้อยเนาะอันน่ะหนังมันก็สิเป็นกรอบๆแบบนี้เนาะพี่น้องแต่แซ่บอยู่บ่ <laughs> วันนี้เฮาก็สิเกียมไปซอยกันเลยพี่น้อง ทั้งซี้นไก่และก็ไตไก่เนาะ ก็เหลืองอ้อยๆ พร้อมซอยกันแล้วพี่น้อง นี่เป็นตาแซ่บอยู่เด้ คันว่าเฮาบ่นั่นก็ปิ้งกินล้าๆ ก็แซ่บเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิมาเกียมซอยกันเนาะพี่น้อง เฮาก็ที่ซอยเฮาก็สิซอยเป็นให้มันบางได้ก็แฮ่งดีเนาะพี่น้อง ให้มันบางๆ แลบๆ แบบนี้เนาะ ก็สิซอยๆ แต่ว่าเฮาก็สิมาทำการพักให้มันยำๆ อีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง แสงสุรีสิมักตอนน้อยๆ เนาะ มักให้มันมุ่นๆ แน่เนาะ คันบ่ฟักก็อัน มันเวลาเฮาก่อนใส่เครื่องใส่หยังมันก็บ่เข้าดีเนาะ ก็เลย บัดนั้นเฮาก็สิมาสับอีกบาดหนึ่งเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิทำการซอยไปก่อนเนาะพี่น้อง ซี้นหลายแท้หลายว่าจะได้เต็มชามพี่น้อง ก็สิเฮ็ดหลายๆ เพราะว่านัดว่าสิให้หมู่มาแวะเอาไปกินแน่เนาะพี่น้อง ช่วงนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงาน เฮาก็เฮ็ดกินเฮ็ดหยัง แล้วก็เอิ้นหมู่มาเอาไปกินเนาะ เพราะว่าหมู่มีลามีการมีเวียกมีงานเนาะ เขาเจ้าก็บ่มีเวลาปานใดพี่น้อง ก็เฮ็ดเพื่อเนาะ เพื่อหมู่เพื่อหยังเนาะ เวลาจั่งซี้แหละพี่น้อง <coughs> เวลาเฮามีหยังก็แบ่งปันหมู่เนาะ เวลาหมู่มีหยังก็แบ่งปันเฮา ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไปเนาะพี่น้อง ลาบไก่มื้อนี้แสงสุรีสิเฮ็ดสูตรแบบบ้านๆ ดั้งเดิมเนาะ ที่พ่อแม่เฮาเคยไปเฮ็ดเนาะ พ่อแม่เคยนั่น เคยกินนำพ่อนำแม่ว่าซั่นซะเนาะ แสงสุรีสิใส่หมากปีนำพี่น้อง ลองมาเบิ่งนำกันเด้อว่ามันสิแซ่บบ่ <laughs> ก็สิใส่หมากปี บางคนมันสิมักเฮ็ดแบบลักษณะเป็นก้อยเด้อพี่น้อง ก้อยแบบว่าใส่ ก็ใส่คือกันเนาะ ข้าวคั่วหัวหอมคือกัน แต่ว่าก็เจ้าสิมักใส่หมากนาวตัดหน่อยหนึ่งเนาะ ก็แซ่บคือกัน แสงสุรีบางครั้งแสงสุรีอยากแบบนั้นก็ใส่หมากนาวตัด แต่ว่ามื้อนี้สิบ่ใส่เด้อพี่น้อง สิใส่เฮ็ดลาบแบบพื้นบ้านเฮาเนาะ เห็นบ่พี่น้อง เวลาเฮาซอยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แสงสุรีสิเอามาสับอีกบาดหนึ่งเนาะ สับให้มันมุ่นๆ พอประมาณเนาะพี่น้อง เพราะว่ามักที่ว่ามัน เวลาเฮาคนเครื่องคนหยังแล้วมันสินัวดี มันสิเข้าเครื่องดีหั้นนะพี่น้อง แล้วก็นุ่มดีนะ ก็สิเฮ็ดแบบบ้านๆ เฮานี่แหละพี่น้องเนาะ หลายคนก็สิมักแบบซอยเอาก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ถ้าบ่มีเวลาก็เฮ็ดซอยๆ เอาแล้วก็แล้วเนาะ อันนี้ก็สิเฮ็ดมันสับๆ แบบว่าสูตรดั้งเดิมเนาะพี่น้อง <laughs> เฮาก็สิสับไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องจนกว่าสิแล้วเนาะก็หลายเติบคือว่าหั่นล่ะเพราะว่า เกือบ เต็มชามเลยเนาะพี่น้องขนาดว่ายังบ่ได้ใส่หมักปีแล้วก็ใส่ข้าวคั่วหัวหอมอิหยังเทื่อเนาะก็ได้หลายปานนี้เนาะพี่น้อง ว่าสิสับไปเรื่อยๆเห็นบ่แสงสุรีซอยแล้วแล้วจังสิมาสับบาดเดียวแบบนี้เลยเนาะพี่น้อง หลังจากสับไก่แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็สิต่อด้วย ไตไก่ที่เราปิ้งมาเนาะเราก็สิซอยๆเอาสำหรับไตไก่นี่เราสิบ่สับเด้อพี่น้องเราสิซอยบางๆเนาะให้มันนั่นพอดีแล้วก็สิป่นใส่นำกัน เนาะบ่ต้องสับคือกันกับซี้นไก่เด้อพี่น้องพอมาเวลาเราเบิ่งก็เป็นตาน่าแซ่บนำเนาะพี่น้องมีทั้งตอนมุนแล้วก็มีทั้ง ตอนซอยซี้นะมันก็สิผสมผสานกันเนาะ ตอนนี้ไตไก่เราก็ซอยแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็สิมาป่นใส่นำกันเลยแบบนี้เลยพี่น้องเห็นบ่ โอ้ยแค่คิดก็ยังเป็นตาแซ่บแล้ว <laughs> บัดนี้เราก็สิเตรียมการลาบกันเลยเนาะคือสิได้ประมาณนี้พี่น้องแล้วเราก็สิมาคนให้มันเข้ากันก่อนเราสิปรุงเครื่องเนาะพี่น้อง คนให้มันสม่ำเสมอ ระหว่างซี้นกับอันไตไก่เนาะก็สิคนให้มันสม่ำเสมอแบบนี้ก่อนต่อไปเราก็สิมาเบิ่งวิธีการปรุงลาบกันเลยเนาะก็บ่มีหยังหลายเนาะเครื่องปรุงลาบเราก็สิมี มะเผ็ดแป้งนัวแล้วก็ข้าวคั่วเกลือ เนาะแล้วก็ น้ำปลามักปี แล้วก็หอมเท่านั้นเนาะเครื่องปรุงเราเนาะอันนี้ก็สิเป็น น้ำซุปเด้อพี่น้องน้ำที่ต้มดูกไก่เนาะจุด เด่นของมันก็คือน้ำต้มดูกไก่แสงซีรีส์สิมา ปรุงเครื่องใส่น้ำซุปนี่ก่อนแล้วจั่งค่อยสิไปป่นใส่ลาบเด้อพี่น้องนี่สิใส่แป้งนัวลงไปเนาะ แล้วก็สิใส่เกลือลงไปเนาะเราก็กะตวงเอาเนาะพี่น้องบ่ต้องฟ้าวเฮ็ดให้มันเค็มเด้อถ้ามันบ่พอดีแล้วเราจั่งค่อยใส่อีกเด้อเนาะ ใส่น้ำปลาเข้าไปเนาะเพราะว่าอยู่ในน้ำซุปนี่เราก็ยังบ่ได้ปรุงหยังเทื่อเนาะพี่น้องเราก็ เอามาปรุงใส่กันแบบนี้พอประมาณแบบนี้เนาะ ความหมายว่ามาปรุงแบบนี้ก็เพื่ออยากให้ ทุกอย่างให้มันละลายอยู่น้ำก่อนแล้วเราจึงค่อยเอามาเทใส่อัน ซี้นไก่เราเนาะพี่น้องนี่ตอนนี้เราก็สิเท น้ำซุปเราลงไปซี้นไก่เลยเนาะพี่น้อง เห็นยังมีเม็ดหน่อยหนึ่งก็ <laughs> เสร็จเอาให้มันเบิดว่า <laughs> แล้วก็เราก็สิมาคนลาบไก่เรากันเลยเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งนำกันเนาะว่าน่าแซ่บขนาดใดบ่
เวลาเรา เอาเผ็ดเอาหยังเข้าไปมันจั่งค่อยสิ มันเป็นก้อนเป็นหยังเนาะก็สิทั่วถึงดีว่าซั่นซะคันน้ำ เอาน้ำแกงเด้อพี่น้องน้ำแกงไก่ที่ว่าเรา ต้มดูกต้มหยังหั้นนะน้ำต้มดูกต้มหยังเรา มาใส่เนาะ นี่ ก็ส่วนผสมมันก็บ่มีหยังหลายเท่านี้แล้วพี่น้องแล้วก็ มันก็สิใส่อัน มะเผ็ดเข้าไปเนาะ เผ็ดป่นเข้าไปเลย สิบ่ใส่หลายเพราะว่าบางคนก็ มักกับเอาเนาะก็กับพี่น้อง คนเนาะ คนแล้วก็ ข้าวคั่วเนาะ คั่วก็ใส่ พอประมาณเด้อพี่น้อง หอมหุ่มๆขึ้นมาแล้วบัดนี้ ก็มีแต่เท่านี้ในเครื่องปรุงเฮาพี่น้องบ่ได้มีหยังหลายเด้ เนาะ ก็สิบ่คักเนาะเอาบ่วงสิบ่คักเอามือเอา มันทั่วถึงดีเนาะ เฮ็ดหยังมันก็บ่แล้วมือนี่แหละพี่น้องมันแซ่บ <laughs> มันคัก ได้อกได้ใจก่อนเนาะ ลาบไก่เฮาก็หอมหวนๆขึ้นมาแล้วพี่น้อง ตอนนี้ ว่าหอมแฮงเนาะตอนนี้เนาะ เราสิมาซิมเบิ่ง จะปื้มมะกรูเนาะใส่มะกรูเข้าไป สาวเลยบัดนี้ มาซิมเบิ่งบัดนี้ รู้สึกว่าจางๆนิดนึงก็เอาน้ำปลาเข้าไป เออ เรียบร้อยบัดนี้ ลาบไก่เฮา ซิมเบิ่ง หอมที่เราซอยไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็สิโรยลงไปเลย จงไว้โรยหน้าหน่อยหนึ่ง จบแล้วบัดนี้ลาบไก่เนาะ อันนี้ลาบไก่เฮาก็พร้อมเสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แซ่บแซ่บ เองก็พร้อมเสิร์ฟที่เรียบร้อยแล้วเนาะลาบไก่เฮา นี่ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง นี่ลาบไก่เฮาสิเป็นหน้าตามันเป็นจังซี่เนาะแซ่บน่าแซ่บบ่พี่น้อง ก็สิเอาหอมหุยๆใส่หน่อยหนึ่ง โอเค ตอนนี้เฮาก็มาเก็บผักไปกับกินกับอันน่ะ ลาบเฮาเนาะเฮาก็สิ นี่ผักสลัดเนาะ ที่หมู่ปลูกไว้แล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็สิเอา ลกเอาแบบนี้เลยแหละ เพราะว่า เราจึงไปส้มเอาเนาะพี่น้อง งามงามสลัดเพิ่น เนาะก็สิย่อนๆเอา ต้นที่ว่ามันเอาใหญ่แล้วเนาะ สิเอาผักกลับก่อน แนวละเล็กละน้อยเนาะพี่น้อง โอเค กลับเฮาก็พอแล้วเอาผักสลัดเฮาพอแล้วเฮาก็สิเอา ผักกาดเนาะ กาดไปกินกับน้ำพี่น้อง นี่ ผักกาดนี่ผักกาดแงดนี่พี่น้อง กับลาบนี่แซ่บสุดนี่นะ ก็สิเอาเล็ดเอาแต่ใบมันเนาะ งามงามพี่น้องเนี่ย สิเอาใบมัน ร้อยแล้วกันเนี่ย สบายดีลาบไก่เฮาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วมากินนำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆลาบใส่มักปีนำ <laughs> นี่ตัวเธอเฮากับข้าวเหนียวเนาะ มากินลาบนำกันเด้อผักกับหลังบ้านเนาะพี่น้องงามๆมากินนำกัน แซ่บๆนำกันพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ โอ้ฮ้อนแท้ <laughs> ฮ้อนอีหลีอีหลอเนาะ มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง คำใหญ่ๆ ผักนี่เพิ่นเคยกินนะ บ่ฮู้ว่าเอิ้นผักหยังแต่แซ่บอยู่ กินมันสิหอมๆคือผักนอก คล้ายๆคือผักนอก เสี่ยวจันเพิ่นปลูกหลังบ้านหน้าบ้าน สลัดนี่ก็ เสี่ยวปลูก หลังบ้าน อยู่นี่หั่นปลูกหยังก็งามพี่น้อง แล้วก็จะมีดินขาย มันดินลงก่อนแล้วก็หว่านใส่ งามโลด หดผักหดซุมื้อซุมื้อก็งามเนาะ เฮ็ดของกินบ่ต้องเฮ็ดหลายอย่าง เฮ็ดหลายมันบ่แซ่บพี่น้อง เฮ็ดอย่างเดียวสองอย่าง ผักกาดแหงบ หั่นโลดแล้วเนาะ ไก่อันนี้ก็แซ่บอยู่พี่น้อง มันบ่อัน มันมีมันหลาย แล้วแถมห่อ ผักชี เฮามาปิ้งหั้นนะ ปิ้งแล้วน้ำมันมันก็ไหลออกเนาะ แล้วว่าแซ่บ ผักสลัดนี่ก็แซ่บแซ่บพี่น้อง มันยังอ่อน หวาน หวานกรอบ กินข้าวกินตอนหิวมันยังแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนว่า ก็รู้สึกเป็นตาแซ่บ ก็แซ่บอยู่ กินตอนเฮาหิว <laughs> คันเฮาบ่หิวอย่าฟ้าวกินเด้อ โอเคจ้ะ หมู่ปลูก <laughs> ส่วนหลายมันก็ปลูกเอา ผักหอมอิหยังก็ปลูกเอาเนาะ กับผักหอม บ่ได้ซื้อพี่น้อง เพราะว่ามะเขือนี่ซื้อ เพิ่นก็กำลังปลูกน่ะ มะเขือมันยังบ่ทันเป็นเทื่อ หวาน กินผักหลายๆ เน้นกินผักหลายๆ ข้าวเหนียวกินปั้นน้อยหนึ่งพอแล้ว ต้องกินหลายข้าวเหนียวเนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้อง กินข้าวต่อก่อน